ขออนุญาตอ่านเรื่องของคุณปาริชาติแสงหิรัญ ความในใจ ก่อนเกิดมาจากไหน ตายแล้วไปไหน เกิดมาทำไม เกิดมาแล้วทำไมต้องตาย ตัวเราต้องตายไหม เราต้องแก่แล้วหนังเหี่ยวเหมือนยายที่ไม่สวยไหม คนตายรู้สึกอย่างไร อาการตายเป็นอย่างไร อึดอัดไหม ทำไมต้องเอาไปเผาที่ป่าช้า ถูกเผาเจ็บไหม คนตายมีความรู้สึกเหมือนเราไหม ทำไมคนเราไม่เหมือนกัน บางคนโง่ บางคนฉลาด บางคนรวย บางคนจน บางคนชอบโกหกใส่ร้ายคนอื่นทำไม สัตว์มาจากไหน รู้สึกเหมือนเราไหม นรกเขาว่ามีอยู่ใต้ดิน แล้วทำไมคนไม่กลัวบาป สวรรค์อยู่บนฟ้าตรงไหน ทำไมเราจึงโง่ไม่รู้ทันคน ทำอย่างไร เราจะฉลาดทันคนบ้าง จะรู้ใจคนอื่น ว่าเขาคิดดีไม่ดีกับเราอย่างไร มีใครไม่ตายไหม คำถามเหล่านี้เป็นความสงสัยที่เด็กบ้านนอกอย่างข้าพเจ้า มีอยู่สะสมไว้ในใจ ตั้งแต่วัยประถมศึกษา เพราะความเป็นคนคิดมากช่างสงสัยไปหมด แต่ไม่มีคำตอบ ข้าพเจ้าเคยเลียบเคียงถามผู้ใหญ่หลายคนกลับถูกดุว่า สู่รู้ไม่เข้าเรื่อง ไม่อยู่ส่วนเด็ก คิดอะไรเรื่องตายตายไม่เป็นมงคล จะอายุสั้น แต่ความที่เป็นคนดื้อรั้นเงียบ ก็พยายามหาคำตอบเรื่อยมา เพราะไม่เชื่อว่าคิดแค่นี้จะทำให้คนอายุสั้นได้ แต่ก็ไม่มีคำตอบจากนักปราชญ์นักตำรา ทั้งหลาย สมัยนั้นข้าพเจ้าเพิ่งได้รับความกระจ่างชัด เมื่อไม่กี่ปีมานี้ และผู้ที่เมตตามีความสำคัญอย่างยิ่ง ที่ให้ความรู้แก่ข้าพเจ้าคือ พระราชพรหมยาน หรือหลวงพ่อของเรานั่นเอง ข้าพเจ้าได้กราบหลวงพ่อครั้งแรก เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่วัดท่าซุง รู้สึกประทับใจในลีลาและการสนทนาของท่าน รู้สึกชอบใจและเคารพรักท่านมาก เหมือนท่านเป็นพ่อ ผู้มีพระคุณอีกคนหนึ่ง อีกอย่างพวกเราเข้าใจว่าท่านคงได้ยินคำอธิษฐานขอให้ท่านช่วยนำเราไปวัดให้ทันเวลา เพราะว่าเราหลงทาง เกรงไม่ทันถวายของท่าน และเราเข้าไปเป็นชุดสุดท้ายในวันนั้น ดูเหมือนจะเป็นวันออกพรรษา ท่านนั่งรอบนธรรมาสน์ ศาลาพินิจ และเราเป็นกลุ่มสุดท้ายที่เข้าไปถวายของแด่ท่าน แล้วท่านชวนให้ตามไปสนทนาที่ศาลานวราชวงเล็บเก่า ต่ออีกจนถึงเวลาบ่ายแก่ๆ การสนทนาในวันนั้น ส่วนใหญ่ข้าพเจ้าจะนั่งฟังหลวงพ่อ และคุณพ่อของข้าพเจ้าสนทนากันอย่างถูกใจ ในธรรมะและเรื่องราวของหลวงปู่ปาน พอกลับถึงบ้าน ข้าพเจ้ามีอาการประหลาดนอนไม่ได้ ก็หลับตาทีไรเห็นหลวงพ่อชัดแจ๋ว วงเล็บ ทั้งๆที่ไม่ได้นึกถึงท่าน เหมือนอยู่ตรงหน้า พอลืมตา นามของท่านก็ปรากฏในใจเป็นตัวอักษรชัดเจนอีก เป็นอยู่อย่างนี้จนหวาดผวา อีกนานต่อมา ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ข้าพเจ้าจึงได้โอกาสกราบท่านหลวงพ่ออีกครั้งที่ซอยสายลม เป็นการไปด้วยใจหวาดหวาด เพราะมีคนขู่ว่าที่นั่นเขาไม่ต้อนรับคนอย่างเราที่ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ แต่ด้วยความดันทุรัง อยากลองดูจึงตัดสินใจไปให้รู้เองแล้วพบว่าไม่มีใครสนใจเรา ต่างคนก็มุ่งไปที่หลวงพ่อเท่านั้น พอไปถึงบ้านสายลม ก็แอบดูวิธีการเขาก่อน เกรงจะเป็นคนแปลกแยก หลวงพ่อท่านยิ้มแย้มกับทุกคนที่นั่งอยู่ และที่เดินเข้าไป เราไม่รู้จักใครสักคนก็ดีแล้ว เพราะเราอยากทำบุญเงียบๆ ก็ถือถังสังฆทานและพระเข้าไปพร้อมเงินใส่ซองเข้าไปถวาย พอเดินเข้าไประยะใกล้โต๊ะเตี้ยที่ท่านนั่ง ข้าพเจ้ารู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ดูเหมือนเราจะค้ำหัวผู้ใหญ่ ยิ่งเข้าไปใกล้ เห็นหลวงพ่อชัดๆ ขาชักจะสั่น เข่าก็อ่อน อยากหมอบคลานเข้าไปหาท่านใกล้ๆ ทั้งดีใจทั้งอยากจะร้องไห้ เศร้าใจ อารมณ์ขัดเขินยุ่งไปหมด พอใกล้อีกหน่อย ก็ต้องลงเดินเข่าโดยอัตโนมัติเข้าไปหาท่าน ได้ยินเสียงทักว่า มาแล้วหรือลูก รีบกราบไหว้โดยเร็วแล้วถอยหลัง วงเล็บเดินเข่าออกมา สี่ถึงห้าก้าวก่อนลุกขึ้นยืน หันหลังกลับ ออกมานั่งค่อนข้างไกล แอบมองท่านอยู่ห่างๆ แล้วฟังคำสนทนาไปด้วย ในใจคิดว่า ท่านเจ้าของบ้านช่างใจดีมาก เราเป็นหนี้บุญคุณท่านที่ได้มาทำบุญอย่างสะดวกสบายเช่นนี้ ข้าพเจ้านั่ง แอบมองหลวงพ่อด้วยความสบายใจ ชอบใจลีลาการพูด และเสียงหัวเราะของท่าน และสะกิดใจในคำสนทนาของหลวงพ่อ เพราะหลายตอนที่เป็นเรื่องที่ข้าพเจ้าสงสัยมาก่อน นานแสนนาน จึงตั้งใจฟังเต็มที่ น่าแปลกที่ท่านพูดไปเรื่อยๆ ไม่มีใครซักถาม แต่ล้วนตรงกับข้อสงสัยที่ระบุไว้ในตอนต้น แถมย้ำว่ามีหลายท่านที่รู้ใจคนอื่น ไปนรกสวรรค์นิพพานกันก็ได้ไม่ยาก พระพุทธเจ้าท่านมีอยู่จริง เราพบท่านได้ พูดกับผีเทวดาก็ได้และอื่นๆ ข้าพเจ้าหูผึ่งเลยตอนนั้น แต่แล้วจิตก็แฟบลงด้วยความคิดที่ว่า แล้ววิชาที่ว่าใครเขาสอนกันที่ไหน คนโง่ๆอย่างเราใครเขาจะยินดีสอนให้ เกิดกังวลใจอีก ไม่นานต่อมา หลวงพ่อท่านก็พูดว่า ที่นี่เขาสอนมโนมยิทธิทุกเสาร์อาทิตย์ต้นเดือน มโนมยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ มีเขาฝึกกันได้เยอะแยะ หลวงพ่อปานท่านบอกว่า ใครจะเรียนวิชานี้กับท่าน ต้องเรียนแบบโง่ๆ ถ้าฉลาดเกินครูจะทำไม่ได้ ใจมาเป็นกองอีกตอนนี้ ขอสารภาพความดื้อรั้นว่า แม้ได้ฟังคำของหลวงพ่อตรงกับความข้อคิดกังขาในใจ หลายครั้งหลายหน ก็ยังเหมาเดาว่าเป็นการบังเอิญ พอกลับมาบ้านก็คิดกลับไปมาว่าเราไปฝึกดีไหม ไหวไหม อายเขาถ้าทำไม่ได้ ทั้งๆที่ไม่รู้ว่าอายใคร เพราะไม่รู้จักใครสักคนที่นั้น พอบางคนรู้เรื่อง เขาก็ขู่อีกว่า ฉันเคยฝึกนะ อย่างเธอน่ะฝึกไม่ได้หรอก ดวงเธอไม่ดี มันร้อน เธอภาวนานะมะพะทะเมื่อไร เธอจะเป็นบ้าเสียสติไปเลย เอาละสิ ทำให้เราลังเล กลัวบ้า ลูกก็ยังเล็กๆ เราบ้าแล้วใครจะช่วยเลี้ยงลูก แต่ว่าความอยากรู้อยากเห็นอยากลอง มีมากกว่ากลัวบ้า ปลอบใจตัวเองว่า ที่จริงตอนนี้เราก็บ้าอยู่ ในห้าร้อยจำพวกแล้ว ถ้าจะบ้าเพราะอยากได้ดีอยากฉลาดมั่งก็ยอม แล้วหลวงพ่อเจ้าของวิชาท่านก็อยู่ที่นั่น ท่านเรียนรู้มาก่อน ท่านคงรู้วิธีแก้บ้าให้ได้ ถ้าเราเกิดบ้าขึ้นมาจริงๆ พ่อเราเก่ง แต่เป็นฆราวาส หลวงพ่อท่านเป็นพระ ท่านต้องเก่งกว่าพ่อเราแน่ๆ ในเรื่องช่วยคน ก็เกิดมั่นใจ แต่ขอดูลาดเลาจากหลวงพ่อก่อน เผื่อท่านไม่อนุญาตให้ฝึก นี่คิดที่บ้านนะท่าน พอเดือนต่อมา ท่านมาสอนกรรมฐานตามกำหนด ข้าพเจ้าก็ไปถวายสังฆทาน คราวนี้หลวงพ่อท่านถามชื่อด้วย แล้วท่านว่าชื่ออะไรของมันก็ไม่รู้ เรียกยาก ต่อมาสักครู่ได้เวลามโนมยิทธิ หลวงพ่อสั่งให้ข้าพเจ้า ขึ้นไปข้างบนขอฝึกกับเขา ก็ต้องไปตามสั่งทั้งๆที่ไม่แน่ใจตัวเอง และด้วยเมตตาและบารมีหลวงพ่อท่านสงเคราะห์ ข้าพเจ้าก็สามารถพิสูจน์ข้อสงสัย และรู้เห็นเรื่องราวต่างๆ ที่ฝังใจมานานได้ ทำให้คนดื้อรั้นซอกแซก ต้องยอมจำนนต่อเหตุผล และความสามารถของหลวงพ่อตั้งแต่วันนั้น นับแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า เป็นต้นมา ข้าพเจ้าพบว่า หลวงพ่อท่านรู้ไม่หมดจริงๆ ความรู้ความสามารถของท่านในทุกด้าน จะซักถามเช่นไร ขอศึกษาเท่าใดไม่มีวันหมด ทางโลกทางธรรมเชิงภาษา จนข้าพเจ้ามิอาจเรียกตัวเองว่าเป็นลูกศิษย์ของท่าน อาจเป็นได้แค่ลูก เพราะข้าพเจ้ายังไม่สามารถปฏิบัติตนตามคำสอนของท่านได้ดี สมกับเป็นลูกศิษย์ของท่าน ที่ท่านพยายามสอนอยู่เป็นประจำ วิธีการสอนของหลวงพ่อชวนให้สนใจ ท่านรู้ใจผู้ฟัง เพียงคิดสงสัยในใจเท่านั้น ไม่ว่าต่อหน้าหรือลับหลังท่าน จะใกล้ไกลแค่ไหน ท่านจะรู้ และมีประโยชน์ ในสารัตธรรม ท่านจะเมตตาชี้แจงแถลงความให้ฟัง โดยไม่ต้องถามท่าน ข้าพเจ้าขอยืนยันว่าได้รับการสงเคราะห์จากท่านแบบนี้เป็นประจำ วงเล็บ เนื่องจากบางคำถามไม่แน่ใจว่าสมควรถาม หรือไม่ต่อโอกาสนั้นบ่อยครั้งจึงใช้การคิดถามในใจ และอาศัยวิธีการสังเกตลีลาของท่านจะเป็นการย้ำให้รู้ว่านั่นท่านสอนเรา ทุกคนที่เกิดมาล้วนทุกข์ทุกคน เพราะบาปจากการผิดศีลห้าหนักบ้างเบาบ้าง หลวงพ่อท่านมีวิธีการสอน การแก้ทุกข์และหนีทุกข์ด้วยตนเอง โดยให้ใช้ยถากรรมมุตาญาณ ดูการกระทำของตนเองในอดีต เพื่อทำใจให้ยอมรับเศษของกรรม แล้วแนะนำให้ใช้วิปัสสนาญาณในการปลดปลงใจจากการยึดติด ด้วยภาษาไทยแท้ง่ายๆ และวิธีปฏิบัติแบบง่ายๆ ปุพเพนิวาสานุสติญาณ ท่านก็แนะนำให้ใช้บ่อยๆ เพื่อให้เข้าใจทุกข์จากการตายตายเกิดเกิด จะได้รู้จัก เมื่อรู้จักละวาง และหันเข้าหาสังขารุเปกขาญาณต่อไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง คำสอนย้ำของหลวงพ่อ ที่ให้มองทุกอย่างเป็นธรรมะ อย่าคิดติฉินนินทาคนอื่น ผนวกกับวิธีสอนแบบลัดลัด ลัดแต่มีผลใหญ่ ซึ่งหลวงพ่อท่านจะทดลองก่อน แล้วนำมาสอนเรา ทำให้เข้าใจง่าย จำง่าย ชวนให้นำไปปฏิบัติมิรู้เบื่อ หลวงพ่อท่านรู้เห็นทุกอย่าง แต่ท่านจะแสดงออกหรือไม่นั้น อีกเรื่องหนึ่ง ขอยกตัวอย่างเรื่องของตัวเองที่รู้เฉพาะตน แม้คนใกล้ชิดก็ไม่รู้ แต่หลวงพ่อท่านรู้ เช่น คุณไสยที่มีผู้พยายามทำร้ายข้าพเจ้าอย่างหนักหลายราย วันหนึ่งมีผู้มาถามท่านเรื่องนี้ ท่านพูดพูดไป แล้วหันมาทางข้าพเจ้า แล้วว่า ถามไอ้นี่สิ มันรู้ดี ทั้งๆที่ข้าพเจ้าไม่เคยเล่าให้ท่านหรือใครฟังเลย เรื่องเจ็บป่วยแบบไร้สาเหตุผิดปกติก็เช่นกัน ครั้งหนึ่ง ข้าพเจ้าออกจากบ้านไปทำบุญที่ซอยสายลม เกิดปวดศีรษะกระทันหัน อย่างหนักแทบเดินไม่ไหว ตามองไม่ชัด กลั้นใจภาวนาไปจนถึงซอยสายลม พอเข้าไปในบ้านผ่านประตูกระจกชั้นแรก ก็หมดแรงฟุบลงในท่ากราบหลวงพ่อ บอกท่านในใจว่าลุกไม่ไหวแล้วเจ้าค่ะ หูแว่วได้ยินเสียงท่านชัดมากว่าไม่เป็นไร แล้วเห็นมือหลวงพ่อยาวออกมา ทั้งแขนจากที่ท่านนั่ง มาวางบนศีรษะข้าพเจ้า ความปวดเจียนตายค่อยคลาย และเมื่อหลวงพ่อยกมือออกไปจากศีรษะข้าพเจ้า ความปวดหายไปเหมือนปลิดทิ้ง หรือว่าครั้งหนึ่งมีผู้ทำร้ายข้าพเจ้าด้วยคุณไสย ขณะที่ข้าพเจ้ากำลังหลับสนิท ต้องร้อนรุ่มทุรนทุราย เหมือนอยู่ในเตาไฟร้อนจัด กายข้าพเจ้าร้อนเหมือนถ่านคุโชน ข้าพเจ้าเจียนบ้าตาย เพราะความร้อนจากเขากระทำพลันได้ยินเสียงบอกที่หู ชัดเจนว่า จงภาวนาว่าจุดจุดจุด ข้าพเจ้าท่องตามดังๆ ทั้งๆที่ยังหลับหลับตื่นตื่น แค่สามครั้งก็เยือกเย็นลงได้ หลวงพ่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวของทุกคน ข้าพเจ้าเช่นกัน เคยคิดบ่อยครั้งว่า ถ้าหลวงพ่อไม่อยู่แล้ว ข้าพเจ้าที่โง่เง่าจะได้ใครมาสอน เพราะคนดื้อรั้นไม่เชื่อใครง่ายๆ คงไม่มีใครอยากแนะนำ หลวงพ่อก็เมตตาสอนว่า การปฏิบัติพระกรรมฐานต้องทำให้ถึงขั้น สามารถเรียนรู้จากครูบาอาจารย์ที่ไม่มีตัวตน จึงจะใช้ได้ ฝึกฝนให้คล่อง สงสัยอะไรให้ถามแม่ หรือถามพระ ก็เพียงแค่คิด หลวงพ่อท่านแนะนำสั่งสอนให้หายสงสัย หลายปีก่อนหลวงพ่อเล่าถึงการเป็นหมอดู ฟังดูสนุกน่าสนใจ แต่ใจเฉยๆ เพราะข้าพเจ้าไม่ค่อยเชื่อหมอดูนัก และไม่คิดว่าตัวเองจะเกี่ยวข้องด้วย ก็ฟังเพลินๆ พอหลวงพ่อหันมาทางข้าพเจ้าสองครั้ง ในสองวัน ว่าพระท่านอนุญาตให้เป็นหมอดูได้ เรียกเงินค่าดูได้ไม่เกินคนละห้าสิบบาท แต่ไม่นานหลังจากนั้น ข้าพเจ้าก็ต้องทำตัวเองคล้ายๆหมอดู ร่วมกับน้องชาย ใช้ความรู้จากการถามพระและถ่ายทอดให้เป็นประโยชน์ต่อผู้มีทุกข์ และอยู่วงนอกไปไกลๆ วงเล็บ แต่ไม่มีการเก็บเงิน หลวงพ่อท่านรู้การล่วงหน้าที่คนดื้อและขี้เกียจ เช่นข้าพเจ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะคิดกตัญญูใคร่กระทำความดีตอบแทนพระคุณ ความประทับใจในองค์หลวงพ่อ ข้าพเจ้ายังมีอีกมาก ยากจะพรรณนาได้ครบถ้วน แต่ขอเล่าเพียงเท่านี้ เพื่อเป็นแค่ตัวอย่างแก่ผู้สนใจ หรือสงสัยในสิ่งที่ไม่ควรสงสัย เช่น ความสามารถของหลวงพ่อเป็นต้น ใครที่ใคร่ได้รับความเมตตาสงเคราะห์เป็นพิเศษจากหลวงพ่อเป็นส่วนตัว ดังที่ท่านเมตตาแก่ข้าพเจ้าผู้โง่เง่าในทุกเรื่องแล้วก็ ขอให้พยายามปฏิบัติคำสอนของท่านที่แนะนำให้ไว้ อาศัยความเข้าใจและตั้งใจจริงเป็นสำคัญ ก็จะสามารถทำได้เช่นคนอื่นเขา กล่าวโดยสรุปความว่าด้วยเหตุที่ข้าพเจ้าซาบซึ้งในเมตตาของหลวงพ่อที่มีพระคุณต่อข้าพเจ้าอย่างใหญ่หลวง หลังเหตุการณ์วิกฤตในชีวิตข้าพเจ้า วันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายน ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบหก จึงตัดสินใจกระทำการกุศลสนองพระเดชพระคุณทุกท่าน โดยอาศัยการประสานสงเคราะห์แก่พุทธศาสนิกชนผู้ควรแก่การสงเคราะห์ตามในพระศาสนา เท่าที่ข้าพเจ้าจักกระทำได้ ข้าพเจ้าโชคดีที่มีพ่อและหลวงพ่อคอยสงเคราะห์ด้วยความเมตตา ข้าพเจ้าจึงรับอาสา แผ่เมตตาจากท่าน สู่ผู้ด้อยโอกาสกว่าอีกทอดหนึ่ง ทั้งนี้และทั้งนั้น เพราะความประทับใจหลายประการในองค์หลวงพ่อของเรา และนึกเอาส่วนหนึ่งของท่านเป็นแบบฉบับแห่งความดี กุศลบุญญาราศีใดๆที่ลูกได้กระทำแล้วนี้ ขอน้อมถวายแด่บุพการีองค์หลวงพ่อด้วยความเคารพและกตัญญู จากหนังสือลูกศิษย์บันทึกเล่มสอง หน้า หนึ่งร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งร้อยหกสิบแปด อ่านเป็นธรรมทาน พรหมยาเด็กวัดท่าซุง